ไม่สนคนมีตำแหน่ง ทิ้งเงินล้านแลกอิสระ ปัจจุบันชฎาพร รัตนากร เจ้าของตำนานศีรษะมาร ขยี้ตาวัยเลขห้าไม่ยอมแก่ เรียกว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี จนขึ้นแท่นนางเอก เป็นขวัญใจแฟนละครยุค เก้าสิบ มาแล้ว สำหรับดาชฎาพร รัตนากร ที่โด่งดังมาจากละครน้ำดีแห่งยุค ศีรษะมาร ด้วยเรื่องราวที่ล้ำสมัย ทำให้ละครเรื่องนี้มีความโดดเด่นน่าสนใจ ส่งผลให้นักแสดงนางเอกมากความสามารถ อย่างดาชฎาพร ที่มารับบทเป็นปีปีลันทา ดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง ตามด้วยผลงานคุณภาพอีกมากมาย และหากย้อนกลับไปเมื่อยุค เก้าสิบ คงไม่มีใครไม่รู้จักดาชฎาพร เพราะไม่ว่าเธอจะเล่นละครเรื่องอะไร ก็มักจะโด่งดังเป็นที่จดจำของแฟนๆ นอกจากจะเป็นดาราเจ้าบทบาทแล้ว ปัจจุบันเธอยังผันตัวเองเป็นผู้ให้ คอยช่วยเหลือสังคมอีกด้วย การได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่าเราได้เกิดมาชาติหนึ่ง การได้ช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนเป็นการทำให้ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ จริงๆคิดยาวไปถึงว่าไม่อยากจะกลับมาเกิดเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด โดยเริ่มจากการเป็นผู้ให้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำข้าวกล่องไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นตามชุมชนต่างๆ ถ้าคนจะจำพี่ได้เยอะสุดก็คงจะเป็นศีรษะมาร ถ้าถามว่าตอนนั้นโด่งดังมาก แล้วทำไมพี่หายไปจากวงการ อย่าพูดว่าเพราะไม่ได้เป็นนางเอก หรือเพราะได้เป็นนางรองเลย ถ้าวัยพี่ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นตามระดับของวัย ความถูกต้องมันถูกต้องอยู่แล้ว ใครจะมาอยู่ตำแหน่งเป็นนางเอก ดังนั้นพี่ไม่ได้เลือกว่ามันคือบทอะไร แต่พี่เลือกที่ว่ามันมีอะไรให้พี่เล่นหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พี่ปฏิเสธละครไปหกเรื่อง เมื่อไม่พร้อมพี่ก็ไม่ทำ เพราะว่าพี่ไปต้องพร้อม เพราะว่าถ้าจ่ายเงินต้องได้ทุกอย่างสมบูรณ์ เรื่องความรักก็มีหมด แต่เราอาจจะไม่ได้ต้อนรับมากนัก มาทั้งแบบไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงก็มี ก็คือต่างชาติที่พูดไทยได้ เขาคงไม่รู้ว่าเราคือใคร ก็มีอยู่ทุกรูปแบบ มันมีบางคนถามพี่ว่าไม่คิดจะชอบเขาจริงๆหรอ อันนี้ตอนนี้เป็นนักการเมือง พี่บอกพี่ไม่เอา เราก็ฟังมาหลายอย่าง รู้ไปรู้มาก็ถอยดีกว่า พี่ไม่ได้ต้องการเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าเอามาแล้วไม่มีความสุข พี่ก็ไม่เอา